สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมาจับตัวที่มีชื่อว่าอีกัวโนดอนกันนะผม โอเคเราใช้โบล่าล็อกขาไว้ก่อนแล้วก็ เล็ง หัวสลบแล้วครับผม ให้แค่2นัดดูก่อนค่าสลบเท่าไหร่ ค่าสลบพันประมาณ 2,000 นะผม 1,900 เอง ตัวนี้ค่อนข้างจะเลเวลเยอะครับผมเดี๋ยวเรา วันนี้มาเร็วหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทำการเอาเบอร์รี่จากสามขาวแล้วก็ทำที่ขี่แล้วก็ไปยาแล้วก็ไปเอายาคูณ10มาด้วยครับผม พอดีกำลังเก็บเลเวลอยู่ไงแล้วก็ทีนี้พอเจอตัวนี้พอดี ผมเจออยู่ที่เสาแรงครับผมตรงนี้ค่อนข้างจะมีแต่ตัวดีๆครับผม มีตัวเวลเยอะด้วยนะบอกเลยบอกไว้ก่อนถ้าใครเล่นโหมด hard เนี่ยแล้วทีนี้ผมเจอ ตัวนี้ไงพลาซอ เวล200กว่ายิงหัวก็ ลบไปเป็นพันไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวต้องฆ่าตัวนี้ก่อนที่จริงอะผมเจอฉลามด้วยนะฉลามเวลเกือบสุดนะผมขาดแค่อีก10เลเวลครับผม เก็บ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 โอเค เก็บหนังก่อนนะผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะใช้หนังเยอะอยู่นะ อีกูโนดอน เต่าอุ้ยเต่าเอ้ยเต่าตัวนี้สีสวยว่ะแต่ว่ามันเวลเยอะปะไม่เยอะผม ใครจำได้ผมจำไม่ได้นะว่าผมได้ถ่ายไว้หรือยังเต่าอะเลเวล200อะค่อนข้างจะเยอะมากครับผมแต่ว่าเต่าผมมัน แบบ มันค่อนข้างจะเดินช้าผมแต่ว่ามันเป็นสายแท้งไง โอเคเดี๋ยวเราเก็บไม่เดี๋ยวเราไปเอาเบอร์รี่ม่วงจากตัวซ้ำเขาเราครับผม ตอนแรกผมก็ครับโบล่ามา2อันนะผม เป็นหินเป็น หินควงอะไรอย่างนี้แหละ เนี่ย เอาเนื้อมาด้วยครับผม กินก่อน โอเคมา โอเคแล้วเราดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้าง จะคราฟได้ที่เวลประมาณ30ครับผมนี่30นี่ครับผมโอ้ใช้ไม้ด้วยดีกว่า เอาเบอร์รี่มา โอเค อุ้ยคราฟได้ตั้ง2อันเลย สำหรับของที่เรามีครับผมโอเค ขี้มันเอ้ย ขี้เรานี่หว่าไม่ใช่ขี้ของกิโล โอ้ของเต็มเลยอะเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะผมเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน พอดีเสื้อมันใกล้พังไงก็เลยเอาไป repair หน่อย เก็บในตู้เก็บในตู้ จะมีไม้กับหินเนี่ยแต่ว่าผมไม่มีหิน โอเคแล้วก็เอาเหล็กเก็บไปหิน พวกนี้ไปพอดีได้มาจาก supply drop ครับผมของเต็มแล้วนี่หว่า โอเค โอ้ตรงนี้มันจะโล่งครับผม แต่ว่าคือผมไม่ได้อัพน้ำหนักไม่ใช่ดิอัพ speed มาเนี่ยผมว่าผมจะ เอา speed ไปที่ประมาณเท่าไหร่ดี ผมจะเอา speed ไปสักประมาณ135แล้วกันนะ เดี๋ยวนะ ใช่ เขามีบลันโต้ด้วยครับผม เดี๋ยวรู้สึกมันจะมาเกิดอีกตัวหนึ่งน่าเป็นตัวนี้มั้ง <gasps> เวล200กว่า โอ้ my god ค่อนข้างจะเวลเยอะมาผมแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาจับคลิปหน้าผมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรทำนะผม แต่ที่จริงมันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมจะทำให้ดูว่าผมเช่นการสร้างบ้านการสร้างเรือ วิธีการหาเหล็กวิธีการทำอาวุธนะผมแบบเยอะมากวิธีการลง dungeon จับสัตว์ dungeon ด้วยผม แต่ว่ามันต้องอย่างน้อยเวล40ขึ้นไปก่อนนะผมถึงจะเข้าได้ โอเคใกล้ตื่นยังวะ มันก็จะเป็นตัวที่ค่าสลบลดโอเคลดช้าอยู่ เพิ่มอีก70เลเวลตอนนี้โอ้ยหิวตอนนี้มันค่าหิวลดมาเยอะแล้วนี่หว่าโอเค โอ้เพิ่มทีละ6แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ยาคูณเนี่ยมันจะขึ้นทีละ 0.6 ครับผม ซึ่งถามว่าตัวนี้มันดียังไงคือตัวนี้มันดีที่มันจะสามารถเปลี่ยนจากพวกเบอร์รี่ปกติเป็นเมล็ดได้ครับผมซึ่งผมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว โอเคครับผมได้แล้ว เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมันจะมียากันแมลงครับผม bug repellent นะผม ซึ่งผมจะเอาไว้จับแมงมุมแล้วก็ไปลงพวกนี่ไง เห็นไหมโอ้ไม่นะ โอเคซึ่งตัวนี้ต้องระวังหน่อยครับผม เพราะว่าผมจะแบบถนัดการแบบกดขึ้นไง เนี่ยผมตัวนี้เร็วมาก ให้ดูค่าพลังเริ่มต้นก่อนเลือดประมาณ100 1,090 1,095ผม 1,950ครับผม.3 stamina 920ครับผม น้ำหนัก622ค่อนข้างจะเยอะนะ ส่วน damage ก็367นะผมดูก่อนตัวตีแรงไหม ประมาณ101เกือบ100ครับผม โอเคต้องโจมตีไปแต่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีตัวเวลเยอะเลยอะ ต้องมีตัวเวลเยอะสิเดี๋ยวเราผมจะอัพ speed แต่ speed นะผม ว้าว โอเคผมเอาตัวเวล100กว่านี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยผมประมาณเกือบ100ประมาณ98นะผม ต่อผมจะอัพแต่ตัวนี้แต่ speed นะผมดูดิใกล้ตายเลยเอ้ยเราโดนลุมครับผม ไอโชคดีมันยังไม่ใช้ท่าขวิดนะผม โอเคแต่ว่าตัวที่ให้ค่าประสบการณ์เยอะมาผมก็คือเมกาโลซอรัสครับผมเป็นรองอันดับที่3อันดับ1ก็จะเป็นตัวไททันนะผมตามที่ทุกคนรู้เพราะว่ามันจะขึ้นประมาณ 80,000 เลยครับผม 80,000 เนี่ยหากได้ XP 80,000 น่าจะขึ้นไปครึ่งเลยครึ่งเวลครับผมครึ่งเวลตันนะผมอ้าว เวียบแล้ว ผมจะขอตัวนี้ไปสักประมาณ130กัน แต่ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆครับผมว่าตอนที่เราอัพเลเวลเนี่ยตอนที่มันดีใจแบบเนี้ยมันเหมือนกับตัวสไปโนซอรัสมากเลยนะ เนี่ยโอ้โห นกตัวนี้อุ้ยเราไปอัพแล้วครับผม โอเคเดี๋ยว passive ก่อนนะครับผม passive เอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเรายังมีของไม่ครบนี่หว่า ต้องไปเอายาคูนะผม เอา damage แล้วกัน เดี๋ยวตัวอะไรมากัดแล้วเนี่ย เป็นมดครับผมเอ้ยแต่ว่ามดนี่ก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วน ในการสร้างที่ขี่มันอยู่ครับผม สอบตัวทีรานูดอนนะผมโอ้ไม่นะ คือตัวคือถ้าเกิด พวกเอาใหม่คือถ้าเกิดว่าทุกคนจะสงสัยผมว่าทำไมผมต้องจับเวลเยอะด้วยคือน้ำหนักมันน้อยไง เราต้องจับเวลเยอะๆครับผมแล้วเราก็จะได้น้ำหนักเยอะนะ ตัวนี้เวล100เวล80ไม่ใช่เวล180นี้เราเล็งไว้แล้วผมก็คือตัว220 <laughs> นี่มันตัวที่ผมตายนี่หว่า ผมน่าจะเก็บของหมดแล้วใช่ไหม ใช่อุ้ยโอ้ยมีตัวแมลง เนี่ยผมว่าพวกกบเนี่ยน่าจะเอ้ยเดี๋ยวนึง เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปหา Explorer Note อีกอันหนึ่งแล้วกัน อยู่ประมาณ1 กิโลครับผม ตอนแรกผมว่าผมจะรับ quest อันนี้ครับผมอีโวอะไรไง ให้เราถ่ายรูปครับผมสำหรับตัว สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะซึ่งเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวผมที่ไม่มีกระดูกสันหลัง คือถ่ายข้างนอก1ตัวผมถ่ายข้างนอก1ตัวแล้วก็ถ่ายในถ้ำอีก5ตัวผมก็ครบครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเก็บนี้กันนะผม เก็บ Explorer Note นะผม หากใครยังไม่รู้ว่าผมหากเรา รับ quest อื่นนะผมนอกถ้าเกิดไม่ใช่ quest หา Explorer Note นะผมก็มันก็จะไม่มีการติดครับผมก็คือมันจะไม่มีการเพิ่มเลเวลนะ มีตัวไลโทซอรัสตรงเนี้ยที่จริงอะผมมา survey ตรงนี้แหละมันมี alpha raptor ด้วยผมกำลังกัดกับดิโปโดคัสอยู่ แต่ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว แต่จริงๆแล้วตรงนี้น่าจะมีอีกหนึ่งอันละมั้งก็คืออีกตรงภูเขาตรงเนี้ย โอเคเนี่ยมันขึ้นแล้วนี่ไง โอเค อุ้ยของตัวไอตัวนี้ไอตัวมัชช็อป ของตัวมัชช็อปนะเมื่อกี้ซึ่งมันจะถือว่าเป็นตัวแบบฟาร์มไฟเบอร์ดีดีมาก แต่ว่าตัวที่ฟาร์มไฟเบอร์อะไรไฟเบอร์ดีที่สุดก็คือเจ้าเทอรี่ซิโนซอรัสหรือว่าเจ้าเทอรี่ครับผมที่ผมชอบเรียกนะ ขนาดภูเขาตรงข้างหน้าเราเนี่ยมันจะ ข้างก่อนผม เอาโล เอาโลเหรอ เอาโลเอ้ยเดี๋ยวอ๋อ เอาโลเวล20กับเวล เอ้ยผมสู้ได้อยู่นะ แต่เหมือนกับว่ามันไปกัดแล้วโอเคเราจะไม่ยุ่งครับผมต้องดูก่อนว่ามันจะตายยัง หากมันตายแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่มันจะ drop ของด้วยผม โอเค ผมก็น่ายังไม่ได้ level up เลย โอเคเดี๋ยวเราไปทำการค่ะโอ้ my god T-Rex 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 เวลเยอะปะ มันโอ้มันติดอะ โอ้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 โห ดูเลือดทีเล็กดิ สิโอ้โห นี่ครับผมนี่ ตอนนี้แค่คำเดียวก่อนว่าหนีก่อนครับผมจะตายแล้ว คือมันเป็นพื้นที่สัตว์ดุร้ายครับผม ก็คือมันจะมีเขียนคำว่า Dangerous Area โอ้โหตัวนี้เลือดหมื่นกว่าเลยเหรอ ผมยังไม่รู้เลยครับผมว่ามันจะมีการเลี้ยวหน้ายังไงครับผมตอนที่เราถืออาวุธแล้วก็ โจมตีไดโนเสาร์ครับผม ทีเล็กมันเลือดเท่าไหร่อะอยากอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้อุ้ยทีเล็กตายเลยโห ค่อนข้างจะน่ากลัวผมตรงนี้โอทีเล็กเวล110เองว่ะ ดูก่อนมีของอะไรหรือเปล่า เป็นแขนมัน โอ้ได้เนื้อพามาเยอะเลย เป็นเนื้อน่องครับผม โอ้ว้าวว้าวผมโหกดลงเฉย โอ้โหเดี๋ยว ลงจากตรงนี้ก่อนครับผม เราก็จะทำการ ติดต้นไม้เหรอ เออ ไปสิครับโอ้เวล up เลยเวล up แล้วเวล up แล้ว โหแต่ว่าค่อนข้างจะโหดนะผมโห เลือดหมื่นขึ้นหมดเลยอะ โหผมกากเดี๋ยวเราจะทำการแทะเนื้อมันก่อนนะผมตรงนี้แหละเดี๋ยวไปโดนขามัน ไปโดนขามันแล้วมันจะโกรธเราผม เกือบโดน เดี๋ยว เพิ่ม damage ไปหมื่นเดียวครับผมผมจะเน้นที่ damage ครับผม ให้ถึง200แล้วก็ค่อย up พวก speed อะไรแบบนี้นะ โอ้โหเวล190ระหว่างที่ buff ยังอยู่ครับผม ฆ่าตัวนี้ก่อนเลยครับผมเรียกว่า หายเอานี่ไงเจ้าเต่าล้านปี คาโบเดมิสใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีแกลิมินัสด้วยอะ แกลิมินัสหรือว่าแกลิมิมัสวะ มันบังครับผมมันบังเราแต่ว่า เราต้องแบบล่อมันไปตรงที่แบบมีแสงไฟวะ โอเค ผมโอ้เข้ามาใกล้แล้ว ตัวนี้โอ้โหเต่าเดี๋ยวแป๊บนึงผม ขอดูก่อนตัวนี้มันค่าสลบเท่าไหร่วะ ตัวนี้โอ้เวกโอ้ค่าสลบ 3,000 กว่าโอเค โหเวลไม่ up เลย เวลไม่ up เลยครับผม เกิดอยู่ในบ้านนี่โอเค จับกัน กลับกันครับผม ว้าวเจอ airdrop ครับผมแต่ว่าตอนนี้ airdrop ยังไม่ลงมาเดี๋ยวเรา รอเก็บครับผม <laughs> รอเก็บ เดี๋ยว quest รายวันวันนี้เป็น quest อะไรวะ โอ้ Enter Fishing Area โอ้โห อ๋อมันตกมันมาแล้วนี่หว่า เป็น supply drop ใช่ไหม supply crate โอ้โห เตียงนอนนะผมซึ่งของที่ผมเจอดีสุดก็คือค่ายาสลบครับผม ยาสลบ10ดอกครับผม เปล่าวะ น่าจะยาสลบ10ดอกแต่ว่า fishing area เนี่ยอยู่ไกลมากเราก็จะไม่ทำครับผม เราต้องมีนกก่อนนะเพราะว่ามันให้เราไปยืนแช่ครับผมให้เราไปตกปลานะ ไม่ใช่ดิมันน่าจะให้เราไปที่ fishing area ที่มันบอก ก็คือที่โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้นี่ว่าอ๋อตรงนั้นผมเคยไปแล้วผมไปเก็บไอ้นั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ expert nose ครับผม ไป ได้ถึงบ้านเราแล้ว โอเคเวล120เดี๋ยวเราจะทำการฆ่าตัวนี้เพื่อเป็นการ up level อีกอันหนึ่งให้อีกตัวนี้ครับผมอีกตัวนี้นะ โหตัวนี้ค่อนข้างจะดีอะผมว่ามันเราตีแบบนี้ได้ ไม่ได้มันจะไม่ให้เรามาโจมตีเราครับผม โอเคใต้ โอ้มีพวกว่ะ มีพวกอีกตัวหนึ่งรู้จักการเมีดและไม่ใช่เป็นการคูณ มันจะทำให้มันอึดแล้วก็มี damage แรงขึ้นครับผมสำหรับถ้าเกิดมันมีคู่หลักอยู่นี่ไงหูตัวนี้ แห่งโดนแสงไฟมันจะมีสีม่วงว่ะเป็นที่จริงมันน่าจะเป็นสีน้ำเงินละมั้งนะ โอเคเดี๋ยวก่อนทิ้งไว้ก่อนโอ้เดี๋ยวเราอยู่ได้อีก20 30วิว่ะ ขาดไม้กับฟิน โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บไม้ก่อนนะผมเก็บไม้กับฟิน โอเคไม้กับฟินใช่ไหม มันมืดด้วยโอ้ยเดี๋ยว อ๋อเป็นหินนึกว่าจะเจอไททันสีเหมือนว่า โอเคครับ โอ้โหเวล30ไงมันตามมาแล้ว โอ้ โหน่าจะมีการคูณอีกแล้ว เดี๋ยวให้ตัวนี้ได้เลยได้ speed ประมาณ110ก่อนครับผม โอเคครับผมไป อ้าวยังไม่ level up อีกเหรอเดี๋ยวเราต้องเก็บเบอร์รี่ก่อนนะผม โอเค เอา110แล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวโอ้โห เพิ่มขึ้น15แต่เราเอา damage ไปสักประมาณโอ้ย เราเอา damage ไปสักประมาณอะไรดี เออผมว่านะมันเหมือนกับสไปโนจริงๆนะถ้าเกิดว่าเราเดินแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดมันตบเนี่ยมันจะเหมือนกับสไปโนมากแต่ว่าตัวนี้มันเป็นการแบบ ผลักไง พูดถึงสไปโนแล้วเนี่ยผมก็อยากได้สไปโนเร็วๆนะเพราะว่าเนื่องจากว่า DLC มันมาใหม่เนี่ย ผมค่อนข้างจะอยากได้มากเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะทำการเดี๋ยวนะผสมพันธุ์สไปโนด้วยผมเพราะว่าผมชอบสไปโนไงมันเดินสองขาผมชอบ โอเค นี่ไงผมเต่าไม่ใช่ตรงไหนวะ ตัวนี้ใช่ โอ้มันโหมันก็จะเช้าแล้วนี่ว่ะ แสดงว่าเราไปไกลมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราดูด้านหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเหมือนกับตัวแบบงูอะผมดูดิเห็นปะ ตอนว่ายน้ำเนี่ยเหมือนเราขี่งูเลยอะผม ถึงบ้านเราแล้วดูดิ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกผักคลิปหน้าผม โอเคเดี๋ยว อันนึงนะ โอเคเดี๋ยวโอเคก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย